สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Paknarin Diary นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาแกะถุงเสื้อผ้ากันบ้างดีกว่ากับการช้อปปิ้งออนไลน์เนอะพี่ภัคเชื่อว่าสาวอวบหลายๆคนเนี่ยคงอยากแบบเออได้ดูบ้างอยากรู้ว่าพี่ภัคใส่เสื้อแบบไหนซื้ออะไรมาเฮ้ยเผื่ออาจเป็น guideline ในการแต่งตัวให้หลายๆคนได้นะคะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ได้สั่งเสื้อผ้าของ Shein มาสี่ชิ้นด้วยกันแหละปกติแล้วเนี่ยพี่ภัคก็ซื้อเสื้อผ้าของ Shein อยู่แล้วนะคะแล้วก็เฮ้ยพอเราซื้อบ่อยๆเข้าเราเริ่มรู้ตารางไซส์หรืออะไรกับของเขาอย่างนี้แล้วนะก็เอามาแบ่งปันให้ดูนะคะนี่ก็คือถุงเสื้อผ้าของพี่ภัคเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อ blouse plus size นะคะเป็นลายดอกไม้เขาบอกดอกไม้โบโฮนะตัวนี้เนี่ยพี่ภัคสั่งมาในไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะต้องบอกก่อนว่าพี่ภัคเป็นคนหน้าอกอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก ไม่เกินนี้ค่ะส่วน เอวและสะโพกไม่ค่อยวัดเลยเพราะว่าส่วนมากชอบใส่เสื้อทิ้งๆแล้วก็ใส่กางเกงเลกกิ้งนะคะก็จะเป็น ประมาณนี้เดี๋ยวไปใส่ให้ดูกัน ตัวนี้พี่ภัคเลือกไซส์มาเป็น สอง เอ็กซ์ แอล ซึ่งขอบอกว่าเฮ้ย พอดีเลยแต่ว่าหน้าอกเนี่ยอาจจะล้นไปหน่อยไหมตัวนี้เนาะ สำหรับตัวพี่ภัคเองพี่ภัคคิดว่าพี่ภัคกล้าใส่แหละถ้าใส่ไปแบบไปเที่ยวหรืออะไรแต่ถ้าใส่ไปร้านแล้วติดฟิล์มแล้วอะไรอย่างเงี้ย นมมันหกอ่ะ คอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันดูอุจาดไหมมันดูมันดูน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่านะคะสำหรับตัวพี่ภัคเองเนี่ยถ้าใส่ไปเที่ยวใส่ไปแบบไม่ได้แบบอยู่ที่ร้านพี่ภัคว่าโอเคแต่ถ้าอยู่ที่ร้านพี่ภัคคิดว่าพี่ภัคอาจจะต้องหาเข็มกลัดหรือว่าหาเสื้อเกาะอกมาใส่แหละแต่ว่าก็สวยนะ ช่วงนี้อินกับเสื้อผ้าแบบ ลายดอกมากๆมาดูตัวที่สองกันค่ะตัวนี้เนี่ยจากตารางไซส์แล้วเวลาที่เราเลือกซื้อเนี่ยให้เราดูที่ตารางไซส์ดีๆนะคะว่า หนึ่ง เอ็กซ์ แอล ลองลองคลิกเข้าไปที่ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล ดูก่อนว่ารอบอกกี่เซนนะคะเพราะว่าบางตัว หนึ่ง เอ็กซ์ แอล ก็จริงแต่ว่าใหญ่บางตัว สอง เอ็กซ์ แอล ก็จริงแต่ว่าเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดูที่ช่องแบบ รีวิวคอมเมนต์อ่ะเขาจะบอกเลยว่าเสื้อตัวนี้ขนาดพอดีหรืออะไรนะคะอ่าตัวนี้เป็นเสื้อ blouse เหมือนกันแต่เป็นไซส์ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล พี่ภัคคิดว่าใหญ่ เพราะว่าปกติใน Shein เนี่ยพี่ภัคจะใส่อยู่ประมาณ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล นะแล้วก็ ศูนย์ เอ็กซ์ แอล ใส่ไม่ได้มันจะสั้นมันจะสั้นเตยอย่างเงี้ย นี่อันนี้ก็พอดีเลยวันนี้ใส่เลกกิ้งมา เฮ้ย เฮ้อโหสวยนะชอบนมสวยอ่าตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นจัมแต่จัมหลวมๆตัวนี้คือไซส์ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล แต่ดูว่าใส่ออกมาแล้วใหญ่เนาะ ใหญ่กว่า สอง เอ็กซ์ แอล เมื่อกี้นะคะ แต่ตัวนี้น่าจะใส่แบบทุกวันได้พี่พักก็ใส่ตัวนี้แล้วดูอ้วนเนาะเพราะว่าถ้าเราอ้วนแล้วเราแบบคอตันเนี่ย พี่พักว่าปาดอกอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองดูว่า ใส่อย่างนี้ได้ไหม หรือว่าถ้าปาดอกดีกว่าเดี๋ยวอาจจะเอาไปแก้แต่ตัวนี้ก็โอเคค่ะแต่ว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวต่อมานะคะเป็นเดรสและเป็นเดรสยาวยาวประมาณแบบ เกือบตะตุ่มเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีดันไหล่ให้ด้วยพี่พัก แอบบอกว่า feel ความรู้สึกของพี่พักคือพี่พักเป็นคนที่ใส่แขนกุดค่อนข้างสวยอะเออไม่ได้เข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่าหรืออะไรนะตัวนี้พี่พักซื้อมาในไซส์ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ก็เป็นเดรสยาวเลยแล้วก็ด้านข้างนี่แอบผ่ามาถึงแบบครึ่งขาอ่อนเลยนะคะเออพี่พักนั่นแหละก็แอบบอกว่าคิดว่าตัวเองใส่เสื้อเป็นแนวแขนกุดอย่างนี้ค่อนข้างสวยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นคนอ้วนมีพุงอะไรเงี้ยนะคะเวลาใส่เนี่ยพี่พักอาจจะแอบใส่รัดแบบ ที่รัดเอวนิดนึงให้ดูเป็นทรงนะแต่พี่พักก็ชอบตัวนี้นะแล้วสีสันสดใสเนาะ นี่นะคะ พี่พักชอบตัวนี้เนาะ เออพี่พักชอบแล้วก็ดูความมีดันไหล่ดันทรงตัวนี้สวยดี และตัวสุดท้ายนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่เคยว่าวิวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยในการรีวิวนะเพราะว่านี่คือชุดว่ายน้ำเดี๋ยวจะ เอามาให้ดูตัวนี้นะคะเป็นชุดว่ายน้ำก็คือ Shein Bikini เลยนี่พี่พักซื้อมาเนี่ยชื่อเขาเขียนว่าเป็น plus size ผูกโบลายดอกไม้นะคะมาในไซส์ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล ป้าดำนี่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  เออเป็นไง เออเพราะว่าที่เลือกมาเนี่ยก็ด้วยความหวังใจว่าคือ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยก็คืออยู่ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนข่าวโควิดแล้วรอบสองเนี่ยยังไม่มาก็คุยพี่อ้อว่าพี่อ้อบอกว่าเออเราอาจจะต้องแบบเที่ยวใต้เที่ยวอะไรกันบ้างเนอะด้วยความเออหวังใจว่าเฮ้ยอาจจะได้ไปนอนโรงแรมมีชายหาดแล้วมีอะไรก็ ซื้อชุดชุดว่ายน้ำมาดีกว่านะแล้วก็ลายดอกเนี่ยเป็นการพรางพุงที่ดีมากแล้วก็เลยมีแอบวาบวิวตรงนี้ด้วยนะคะพี่พักก็เลยอืมสั่งมาดีกว่าสรุปว่าโควิดมาอีกรอบค่ะแต่พี่พักคิดว่าเราคงควบคุมได้นะเดี๋ยวเรามาใส่กันดูและนี่นะคะก็คือชุดว่ายน้ำนะไซส์ หนึ่ง เอ็กซ์ แอล คือพี่พักรู้สึกว่าเป็นอะไรที่พอดีเลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขามีซับนมให้เราด้วยนะคะเป็นแบบ เป็นฟองน้ำซับนมมาก็ไม่ต้องกลัวจุกโผล่ แต่จริงๆก็คือถ้าถึงไม่มีฟองน้ำอ่ะแต่มันเป็นลายดอกไม้ขนาดเนี้ยถึงจุกโผล่ออกไปอ่ะมันก็ไม่เห็นหรอกเนาะเพราะลายลายดอกไม้มันพรางแล้วก็ตรงนี้แบบมีกิมมิคเห็นไหม แอบโชว์เนื้อหนังมังสาคนอวบอย่างเราอ่ะมันมีของไงเราก็โชว์ได้เราโชว์ของได้นะคะพี่ภัคชอบนะตัวเนี้ยก็คือ มันช่วยพรางพุงด้วยเดะอะไรด้วยแหละอืมสวย ก็เอาเป็นว่านั่นแหละค่ะคือสี่ชุดพี่ภัคซื้อมานะคะก็มีชุดที่ชอบมากๆก็คือชุดเขียวกับชุดว่ายน้ำชุดนี้พี่ภัคชอบนะส่วนอีกสองตัวชุดเดรสสีเหลืองก็ชอบแต่ว่าตัวขาวลายจุดอาจจะ ขัดใจตัวเองนิดหน่อยว่าใส่ดูตันๆนะคะก็สำหรับตัวพี่ภัคเนี่ยพี่ภัคคิดว่าถ้าเรามี รูปร่างที่อวบพี่ภัคเนี่ยเป็นคนที่หน้าอกใหญ่แขนใหญ่มีพุงแต่ว่าขาเล็กก้นแบน พี่ภัคว่าเราน่าจะซื้อแบบเสื้อเปิดอกเปิดแบบให้แบบให้โชว์เนื้ออกหน่อยพี่ภัคว่าน่าจะสวยใส่ออกมาสวยนะก็อย่างที่เห็นนะแล้วก็พี่ภัคก็ชอบใส่ด้วยอย่างนั้นแหละ <laughs> นะคะก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็เดี๋ยวพี่ภัคจะใส่ลิงก์ไว้ให้ทุกตัวแหละว่าเข้าไปดูกันได้นะคะพี่ภัคซื้อเสื้อผ้ากับ Shein เนี่ยมาเกินยี่สิบชุดแล้วแล้วก็ พี่ภัคว่าคุณภาพผ้าดีราคาไม่แรงแต่เราอาจจะแบบแอบรอนิดนึงเนาะรอหน่อยเจ็ดวันถึงสิบวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รีบอะพี่ภัคว่าโอเคเลยเราก็จะได้ของที่แบบราคาดีแล้วก็ได้ตรงไซส์เราด้วยเพราะว่าเขามีตารางไซส์มาให้เราเลยนะคะโดยส่วนตัวแล้วพี่ภัคสั่งซื้อกับ Shein มา หลายปีแล้วนะไม่เคยผิดหวังเลยและรอบนี้ก็เช่นกันมีชุดที่เราชอบมากมายเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูกันได้นะคะที่ Shein นะคะเขามีทั้งเสื้อผ้าไซส์เล็กไซส์ใหญ่พรีเมียมเครื่องประดับเครื่องเรือนอะไรโอ้มีเยอะมากไปดูกันได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภัคนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ